สวัสดีครับ วันนี้หน่วยจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ภูมิใจนำเสนอการสรุป CMMU Management Talk ในหัวข้อ Courage to Change กล้าเปลี่ยนเพื่อก้าวนำโดยคุณผยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งสัมภาษณ์โดยรองศาสตราจารย์ดรวิชิตารักธรรม คณบดีวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ การสรุปสาระสำคัญของ CMMU Management Talk ครั้งนี้นะครับ จะแบ่งเป็นสามตอนนะครับ ตอนที่หนึ่งรับชมและติดตามได้ตอนนี้เลยครับขอบคุณครับหลายธุรกิจพยายามจะผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ แต่เรากลับพบว่าธนาคารกรุงไทยทำสิ่งใหม่ๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ตรงนี้คุณผยงอธิบายเพิ่มเติมไว้ดังนี้นะครับ ว่าช่วง ห้าถึงหก ปีมาแล้วเนี่ยธนาคารตระหนักถึงเทคโนโลยี disruption แล้วเขาก็มาดูกันว่าเราจะเผชิญกับมันอย่างไร เมื่อมองดูสถานการณ์แวดล้อมบริบทของการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ต้องตั้งหลักกันก่อน ดูก่อนว่าธนาคารอยู่ที่จุดไหน เราเป็นใคร เราเป็นธนาคารพาณิชย์ของรัฐ มีเป้าหมายแข่งขันกับสี่ธนาคารใหญ่มาโดยตลอด ในด้านเทคโนโลยี กรุงไทยตามหลังคู่เทียบอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี ก็เป็นแนวคิดของเราว่าเมื่อเรากลับไปทบทวนตัวเองว่าเราเป็นใครอยู่ที่จุดไหน สภาพแวดล้อมการแข่งขันและมุมมองในอนาคตจะเป็นอย่างไร แล้วทางเลือกมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราเข้าใจสถานการณ์แล้ว เราตัดสินใจเปลี่ยนวิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาส disruption ไม่ใช่แปลว่าการทำลายล้างอย่างเดียว แต่มันหมายถึงการทำลายล้างแล้วสร้างขึ้นใหม่ เมื่อเราเข้าใจบริบท เราจึงเดินไปสู่การเปลี่ยนแปลงก้าวกระโดดเพื่อเป็นผู้นำทางการเงินแห่งอนาคตต่อไปให้ได้ ทีนี้ขอขยายความความเป็นธนาคารพาณิชย์ของรัฐของธนาคารกรุงไทยครับ เมื่อก่อนธนาคารกรุงไทยเป็นรัฐวิสาหกิจเต็มรูปแบบ รัฐบาลโดยกองทุนฟื้นฟูถือหุ้นอยู่ ห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ กระทรวงการคลังเป็นผู้กำกับดูแลผ่านคณะกรรมการธนาคารในเชิงนโยบายนะครับ ธนาคารกรุงไทยเป็นบริษัทมหาชนจำกัดจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เป็นธนาคารพาณิชย์ที่มีรัฐเป็นผู้ถือหุ้น เราแข่งขันกับธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ธนาคารของรัฐ ด้วยความเป็นตัวของเราเอง ด้วยความเป็นตัวตนของเรา เรามีจุดแข็ง เรามีจุดอ่อนอย่างไร เราตั้งต้นจากตรงนี้ด้วยภารกิจสองด้านคือ ต้องแข่งขันและต้องตอบโจทย์ในเรื่องสังคมและเศรษฐกิจของคนไทยครับ ท่านคณบดีก็ได้ถามคุณผยงว่าด้วยความเป็นธนาคารของรัฐอย่างนี้หรือเปล่าที่ทำให้เกิดโครงการต่างๆมากมาย คุณผยงก็ตอบว่าถูกต้องครับ เราเป็นผู้ให้บริการทางการเงินกับทางรัฐบาล โดยมีรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังเป็นลูกค้า การจะตอบโจทย์ของลูกค้าต้องตอบโจทย์ภารกิจ แมนเดต ของเขาด้วย ซึ่งก็คือประชาชน ภาคเอกชน ภาคธุรกิจ เช่น บัตรโครงการสวัสดิการของรัฐ ร้านธงฟ้าราคาประหยัด ซึ่งเป็นโครงการที่ธนาคารกรุงไทยวางระบบ Digital Payment Super Highway ให้กับประเทศไทย เมื่อภาวะเศรษฐกิจซบเซา รัฐบาลต้องการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย ก็มีโครงการต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการชิมช็อปใช้ โครงการเที่ยวด้วยกัน โครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการคนละครึ่ง โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารพาณิชย์ของรัฐ มีวัตถุประสงค์ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของระบบสังคมเศรษฐกิจและคนไทย โครงการเหล่านี้ต่อยอดให้กับลูกค้าของเราคือรัฐบาล คือการใช้ทรัพยากรของเราบริหาร Cash Management ของลูกค้า ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องของ เอส ดี จี อี เอส จี ด้วย เราไม่ได้ตั้งโจทย์ว่าจะทำอย่างไรเพื่อตอบโจทย์เหล่านี้ เรื่องนี้อยู่ในจิตวิญญาณของเราอยู่แล้ว เราใช้เรื่องนี้เป็น common purpose แล้วขับเคลื่อนผลักดัน จนโครงการเหล่านี้กลายเป็นกลไกหลัก เชื่อมโยงกับกิจกรรมธุรกิจของธนาคาร เมื่อถามต่อไปว่าเหตุใดธนาคารกรุงไทยเองมีแอปพลิเคชันถึงสองตัวคือกรุงไทย Next และเป๋าตัง คุณผยงก็ให้ความกระจ่างว่าขณะที่เรากำลังศึกษาหาทางเลือก ทิศทางของโลกกำลังจะมุ่งไปสู่ เอ่อ Open Banking ซึ่งเราก็ยังตามหลังคนอื่นอยู่ แต่ข้อดีข้อดีของการตามหลังก็คือว่าเทคโนโลยีมีต้นทุนที่ถูกลง การนำมาใช้อย่างไรจึงเป็นหัวใจสำคัญ แต่เรายังทิ้ง closed banking ไม่ได้ จึงตัดสินใจเดินยุทธศาสตร์คู่ขนาน คือกรุงไทย Next เป็น closed banking ขณะที่เป๋าตังเป็น open banking Open Banking สำหรับคนกลุ่มใหม่ที่ทันสมัย มีกิจกรรมการค้าขายทั้ง e-commerce Digital Commerce เราใช้ Distributed Architecture เพื่อรองรับผู้ใช้งานระดับร้อยล้านคนในวินาทีใดวินาทีหนึ่ง เราศึกษาว่าต้องเตรียมกำลังการรองรับ capacity แบบไหน ระบบปิดเราจะเดินอย่างไร และสุดท้ายที่สุดระบบปิดและระบบเปิดจะบรรจบกันเป็นระบบเปิดระบบเดียว และต้องมีกลไกในการดูแลเรื่องความเสี่ยงภัยทางไซเบอร์ เรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างเหมาะสม โครงการแรกของภาครัฐที่เราใช้ระบบเปิดก็คือโครงการชิมช็อปใช้ ซึ่งเราพัฒนาจาก Travel Card จึงทำให้เรื่องของ scalability เรื่องของ load reliability security เรื่องเหล่านี้ตอบโจทย์ความต้องการของภาครัฐได้เป็นอย่างดี ธนาคารกรุงไทยจะมีอะไรออกใหม่อีกหรือไม่แล้วแพลตฟอร์ม scalability จะไปขัดกับ customization หรือไม่ คุณผยงตอบว่าคงจะมีการประยุกต์ใช้งานหรือเป็น use case ออกใหม่ๆเรื่อยๆ เช่น ณ ตอนนี้การขยายบริการของแอปเป๋าตังเอง ก็มีเพิ่มเติมก็คือเราลูกค้าสามารถสามารถลงทุนลงทุนพันธบัตรของสบมผ่านเป๋าตังได้ สามารถซื้อขายทองคำที่กรุงไทยร่วมกับ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกได้ผ่านแอปเป๋าตังเช่นกัน แล้วก็การเชื่อมโยงแอป Grab แล้วก็ ไลน์ แมน สู่โครงการคนละครึ่ง ซึ่งเป็นการให้บริการกับประชาชน สิ่งที่เราล้ำหน้ากว่าคู่เทียบแล้วณตอนนี้ก็คือเสถียรภาพของระบบซึ่งได้พิสูจน์แล้ว ลูกค้าของกรุงไทยเองมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วคือกรุงไทย Next ซึ่งระบบทำงานอยู่บนคลาวด์โดยในอนาคตก็จะก้าวเข้าสู่การเอ่อการ operate ระบบที่เป็น distributed cloud จะมีความยืดหยุ่นสูงมากขึ้นไปอีก โปรดติดตามตอนต่อไปได้ที่นี่เร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ